วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ รถยนต์หรูๆนะครับ หรือเป็นรถที่ออกใหม่นะครับ แล้วมีป้ายแดงครับ ติดที่ทะเบียนรถครับ มันช่างโก้เหลือเกินครับ เพราะว่าอะไรครับ สีแดง คนไทยเรามีความเชื่อ หรือคนจีนก็มีความเชื่อครับว่าสีแดงเป็นสีแห่งความสิริมงคล ส่วนมากก็จะเอามาติดที่รถ เพื่อว่าจะได้บอกเพื่อนๆหรือประกาศให้ชาวโลกรู้ว่ารถคันนี้เป็นรถใหม่ ครับผมเพิ่งซื้อหมาดๆมาจากบริษัทครับผมก็วันนี้เรามาดูครับว่า กลุ่มรถที่ใช้ป้ายแดงมีข้อบังคับ มีข้อห้าม แล้วก็ถ้าหากว่าเราใช้ป้ายแดงไปตลอดได้หรือไม่ รวมถึงว่าคนที่นำป้ายแดงไปสวมรถคันอื่นมีความผิดไหม สำหรับคลิปนี้มีคำตอบครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Rukby Variety ครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักเกี่ยวกับป้ายแดงครับ ป้ายแดงมีมานานนะครับสำหรับคนที่ไม่ว่าจะเป็นการซื้อรถจักรยานยนต์ ซื้อรถยนต์นะครับ แต่ หลายคนอาจจะเข้าใจความหมายของป้ายแดงเป็นอย่างดีแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา ชี้แจงแล้วก็แนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับป้ายแดงนะครับ ว่าเรามีวิธีการใช้งานยังไงที่ถูกต้องนะครับผมรวมถึงโทษและกฎระเบียบต่างๆ เมื่อเราไม่ปฏิบัติตามกฎนะครับครับ ผมป้ายแดงนะครับ ต้องพูดเกริ่นนำก่อนว่าป้ายแดงเนี่ยก็คือว่าเมื่อเราทำการซื้อรถใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์นะครับ ผมทางบริษัทเองเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ป้ายแดงติดมาครับ ซึ่งบริษัทรถต่างๆเนี่ย คนที่ขอป้ายแดงเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนต้องยอมรับตรงข้อนั้นด้วยนะครับ แต่จะแลกมาด้วยความอะไรครับ ความหรูหรา ความเท่ครับ เมื่อเราขับบนถนนพอรถเราป้ายเหมือนใครครับ ป้ายสีแดง แสบสันมากเลยครับ สีแดงครับผม โดยเมื่อเพื่อนขับป้ายแดงเนี่ย สิ่งที่เพื่อนพึงรู้ไว้นะครับ ว่าป้ายแดงเขาอนุญาตให้ใช้กี่วัน ก็คือ 30 วันนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ โดยใน 30 วันเนี่ยคือเพื่ออะไรล่ะครับ ป้ายแดงเนี่ยโดยความหมายแล้ว ป้ายแดงใช้เพื่อรถ อยู่ระหว่างรอขาย อันนี้คือข้อแรกนะครับ ของความหมายของป้ายแดง อันที่2รถเนี่ยอยู่ระหว่างการทดลองการใช้งาน ครับผมป้ายแดงครับผม และครับผม และข้อสุดท้ายของป้ายแดงนะครับ คืออะไร ป้ายแดงเนี่ยใช้สำหรับ รถที่รอขอป้ายทะเบียนที่ถูกต้องนะครับผมนี่คือความหมายของป้ายแดงครับ แล้วเพื่อนๆมาดูกันครับว่าคราวนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าป้ายแดงเนี่ยใช้งานได้30วัน แล้วถ้าเผื่อว่าเราใช้งานเกิน30วันได้ไหมได้ครับ ไม่เป็นไร แต่เพื่อนๆพึงระวังไว้เสมอนะครับว่าเมื่อใช้งานเกินปุ๊บเนี่ย เมื่อตำรวจเรียกตรวจ สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คืออะไรครับ สมุดคู่มือครับที่ใช้ร่วมกับป้ายแดงครับซึ่งตรงนี้บริษัทเขาจะให้มาพร้อมนะครับเมื่อเราได้ทำการขอป้ายแดงจะไม่เสมอนะครับจะต้องมีคู่มือ ครับผมใช้กับป้ายแดงนะครับถ้าหากเรียกตรวจแล้วตรวจพบว่า ระยะเวลาการใช้งานของเราเกิน30วันแล้วเขาจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าป้ายแดงไม่ได้เขียนบอกไว้นี่ว่าเราใช้งานไปกี่วันแล้วใช่ครับแต่เขาจะเรียกตรวจจากคู่มือครับ คู่มือเนี่ย เขาจะระบุไว้อยู่ครับว่าป้ายแดงเริ่มใช้งานจากวันนี้จนถึงวันนี้ที่สุดวันนี้ครับเมื่อเขาเปิดดูอ้าว เมื่อเขาตรวจเจอว่าเราใช้งานเกินกว่า30วันแล้วเราจะมีโทษปรับทันทีครับ 10,000 บาทครับ เมื่อเราใช้เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็คือ30วันครับผมจบแล้วนะครับว่าถ้าเผื่อใช้ป้ายแดงเกินในเวลา30วันจะเป็นยังไงต่อมาเป็นเรื่องอะไรครับต่อมาเนี่ยผมจะพูดให้เพื่อนฟังเกี่ยวกับกรณีว่าแล้วเรานำป้ายแดงเนี่ยไปสวมรถคันอื่นได้ไหม ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าไปสวมรถคันอื่นนี่ครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะบังเอิญว่ารถใหม่อีกคันเราก็ออกมาบังเอิญว่าเรามีญาติหรือว่าเรามีอะไรมีเพื่อนออกรถใหม่ขึ้นมาปุ๊บแล้วเราเนี่ย ป้ายแดงเนี่ยมันสีสดอยู่นะมันยังไม่ซีดไม่อะไรเอาไปสวมให้เพื่อนดีกว่าเพื่อนจะได้คนอื่นจะได้รู้ว่าเพื่อนออกรถใหม่ ประมาณนี้ครับ ผมก็จะบอกเพื่อนว่า อย่าทำครับอย่าริหาทำว่างั้นเถอะเพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะว่าการใส่ป้ายแดงให้คนอื่นก็คือเป็นการสวมทะเบียนแบบหนึ่ง ซึ่งถามว่า อันนี้จะโทษหนักนะครับกว่าการใช้เกิน30วันโทษระวังจำคุกอยู่ที่6 เดือนถึง5 ปีเลยนะครับและมีโทษปรับอีกนะครับโทษปรับ 10,000 บาทครับทั้งหรือว่า พอหลังจากที่เขาจับเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งเรื่องฟ้องไปที่ศาลนะครับ เขาก็จะเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็จะเลือกพิจารณาว่าอาจจะปรับเราเป็น 10,000 บาทหรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะครับผมก็เลยบอกว่าให้คิดและพึงระวังให้ดีครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้งานของป้ายแดงนะครับคือข้อยกเว้นนะครับแล้วถ้าหากว่า เพื่อนๆคงสงสัยว่าก็ไม่เป็นไรไงเราก็จะทำยังไงบางคนได้ป้ายขาวมาแล้วป้ายขาวคือไงครับป้ายขาวคือเป็นป้ายที่ ถูกต้อง สำหรับรถที่ใช้งานปกติแล้วนะครับใบป้ายแดงเนี่ยคือหมดระยะเวลาไปแล้วแต่เราก็ยังอยากใช้ป้ายแดงอยู่ใส่ได้ไหมใส่ได้เราป้ายแดงป้ายขาวไว้รถเวลาที่หมดได้ตรวจนี่ไงป้ายขาวฉันก็อยู่นี่ไงป้ายแดงก็ใส่อย่างนี้ก็เป็นความผิดนะครับเพราะสาเหตุอะไรล่ะครับเพราะเนื่องจากว่า ป้ายแดงมีระยะเวลาในการใช้ผมก็แจ้งให้แล้วนะครับมีระยะเวลาการใช้เมื่อคุณเอามาติดที่รถนะครับมันก็จะกลายเป็นความผิดตรงที่ว่าเราไม่ยอมใช้ป้ายที่ถูกต้องนะครับอันนี้ถามว่ามีโทษปรับไหมโทษปรับก็เหมือนลักษณะคือใช้ป้ายแดงเกินกว่า30วันนะครับอันนี้จะเหมือนกันเลยนะครับซึ่งปกติแล้วป้ายแดงผมจะบอกว่าเมื่อป้ายแดงเนี่ยเมื่อถึงระยะเวลา30วันเนี่ยหรือบริษัทรถเนี่ยได้ทำการออกป้ายขาวให้เราแล้วนะครับผมป้ายแดงเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ย เราเนี่ยหรือบริษัทรถก็จะเรียกคืนป้ายแดงกลับคืนไปครับ โดยจะคืนเงินอะไรครับ คืนเงินมัดจำการออกป้ายแดงให้กับเราครับ ซึ่งก็จะคืนมาเป็นจำนวนมากพอสมควรครับ ปกติก็ประมาณ 4-5,000 บาทเลยนะครับ ไม่ใช่ถูก แต่ถ้าหากเป็นรถในกลุ่มที่เป็นรถราคาแพงๆก็อาจจะเป็นหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ การออกป้ายแดง ซึ่งเพื่อนๆก็ ไอ้เคสกรณีแบบนี้ผมก็จะบอกว่าบางคนก็เลือกที่จะคืนป้ายแดง แต่บางคนก็เลือกที่จะไม่คืน แต่ผมอยากแนะนำและบอกเพื่อนๆว่าให้คืนดีกว่าครับ เพื่อว่าอะไรครับ อย่างแรกเราก็ได้เงินคืนแล้วครับ เพราะป้ายแดงเก็บไว้ก็ไม่มีประโยชน์ใดๆครับ เพราะว่าเมื่อพ้นระยะเวลาเกิน30วันแล้วก็ มันก็ใช้งานไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือหมดอายุนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อ ไม่พลาดข่าวสารของช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับ